ผมชื่อวิทูลสงโพครับ ทำงานบริษัทบ้านค่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตครับ รถที่ใช้ 140K ครับ รถใช้งานแรงดีครับ การทำงานดีครับ เรียบเกรดเรียบดีครับ ไม่มีสะดุดครับ control ง่ายเบา สบายครับ ผลผลิตออกมาดีครับ แรงไม่มีตกครับ เครื่องยนต์แปรผันทำงานได้ง่ายครับ แรงไม่มีตกครับ ประหยัดน้ำมันครับทำงานง่ายครับ เกียร์ได้เบามาก แคทดีไซน์สวยมองสบายตาครับ แอร์เย็นดีสบายครับ ทำงานแล้วไม่เหนื่อย ทำได้ทั้งวันเลยครับ คันโยกคันบังคับ เบาดีครับ การหลังการขายก็ดีครับต้อมมาคอยมา take care ลูกค้าดีครับ เป็นกันเองพูดจาดีครับ ผมใช้ CAT มาแรงไม่ตกครับ ใช้ได้ทั้งวันเลยครับ จากที่ผมใช้ CAT มา อยากให้พี่น้องลองใช้ดูครับ CAT ดี